ถ้าใครกำลังตามหาความหมายของชีวิต เป็นแฟนคลับของ Matt Haig อยู่แล้ว แล้วก็อยากหาหนังสือแนว fiction อะไรมาอ่านกันเนี่ย ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้น่าสนใจมากเมื่อคุณเดินผ่านครับ มนุษย์ต่างดาว The Human ของ Matt Haig ครับ ขอบอกกันครับว่าผมเนี่ยเคยอ่าน The Midnight Library ของ Matt Haig แล้วก็ชอบมากๆ คิดว่า Matt Haig เป็นอีกคนหนึ่งที่เรียงร้อยของ fiction เนี่ยได้อย่างดี แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไปเดินร้านหนังสือแล้วก็เจอกับหนังสือเล่มนี้ หน้าปกเนี่ยสะดุดตาเรามากๆ มีลักษณะของรูปคนเรียงรายกัน แล้วก็ชื่อเรื่องเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยชื่อว่ามนุษย์ต่างดาว ทำให้เราเนี่ยหยิบขึ้นมาแล้วก็พบว่าเป็นหนังสือของ Matt Haig พอได้หาข้อมูลก็พบว่าเป็นหนังสือของ Matt Haig ที่เคยแปลเป็นภาษาไทยมาแล้ว เมื่อประมาณ 7-8 ปีก่อน แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นการพิมพ์อีกครั้งหนึ่งในหลังจากนั้นอีกประมาณ 7-8 ปีครับ ก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจยังไงกันบ้าง หนังสือเล่มนี้จะเกี่ยวกับอะไร แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างหลังจากการอ่านครับ ทั้งหมดนี้อยู่ในคลิปนี้กันเลยครับ เรื่องเริ่มต้นจากศาสตราจารย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าแอนดรูว์มาติน แอนดรูว์มาตินเนี่ยเป็นศาสตราจารย์ที่เก่งมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของคณิตศาสตร์ แล้ววันหนึ่งครับ ศาสตราจารย์แอนดรูว์มาตินเนี่ยเขาก็ไปแก้ผ้าอยู่บนท้องถนน เรื่องราวเนี่ยจะพาเราไปเป็นลักษณะของสรรพนามบุรุษที่1 และเราจะเห็นเลยครับว่าศาสตราจารย์แอนดรูว์มาตินเนี่ยไม่ใช่คนที่มาจากมนุษย์อย่างเราๆ แต่เป็นคนที่มาจากนอกโลกเพื่อที่จะมากำจัดเรื่องสิ่งที่ศาสตราจารย์แอนดรูว์มาตินตัวจริงเนี่ยเขาได้คิดค้นขึ้น สิ่งที่ศาสตราจารย์ตัวจริงได้คิดค้นขึ้นเนี่ยคือเป็นทฤษฎีของคณิตศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงวงการของโลกใบนี้ไปได้ครับ แต่ว่าคนที่มาจากนอกโลกเนี่ยจึงปลอมตัวปลอมแปลงเป็นศาสตราจารย์แอนดรูว์มาติน และสิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้คือการใช้ชีวิตเป็นมนุษย์โลกครับ ดั้งเดิมเนี่ยศาสตราจารย์แอนดรูว์มาตินเนี่ยเขามีภรรยาอยู่แล้ว เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แล้วก็มีลูกอีกหนึ่งคน ตัวของเขาเองอ่ะจะต้องเรียนรู้ทั้งการใช้ชีวิตคู่ การที่จะต้องดูแลลูกอย่างไร การที่จะต้องไปมหาวิทยาลัย สิ่งที่เขาต้องจัดการเนี่ยมีมากมายครับ แต่ว่าสิ่งที่ศาสตราจารย์แอนดรูว์มาตินไม่มีเลยในช่วงแรกเริ่มของเรื่อง คือสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์ เขาไม่เข้าใจอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ และนั่นคือเป็น keyword หรือเป็นมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจว่าเขามาในโลกของเรา แต่เขาไม่เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์ เขาจะใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างไรครับ เนื้อเรื่องเนี่ยมีความยาวประมาณ 400 หน้า แต่ว่าอ่านได้เพลินๆเลยครับ อ่านได้สนุกมากๆ เป็น fiction ที่อ่านได้อย่างต่อเนื่องลื่นไหล การดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยดำเนินเนื้อเรื่องแบบสรรพนามบุรุษที่1แบบที่เราบอกไป การดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะได้เห็นมุมมอง ความคิดอารมณ์ของตัวละครหลักที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เราจะได้เห็นว่าสิ่งที่เขามองโลกในช่วงเริ่มต้น สิ่งที่เขามองมนุษย์ในช่วงเริ่มต้นนั้น แตกต่างกับช่วงภายหลังอย่างไร จุดเด่นที่เราจะปฏิเสธไม่ได้จากหนังสือมนุษย์ต่างดาวหรือว่า The Human เนี่ยเราจะได้เห็นการเติบโตของตัวละครอย่างมาก การเติบโตทั้งด้านของแง่คิด อารมณ์ ความรู้สึก การจัดการกับความสัมพันธ์ต่างๆ การจัดการกับบริบทว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างไร การที่เจอกับลูกที่มีปัญหา เขาจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้อย่างไรทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่ศาสตราจารย์แอนดรูว์มาร์ตินตัวปลอมเนี่ยจะต้องเรียนรู้ครับ และสิ่งหนึ่งที่เขาเติบโตขึ้นเนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจและเป็นกิมมิคหลักของเรื่องนี้เลย ผมได้จดไว้เหมือนกันครับ ตอนที่อ่านหนังสือเล่มนี้จบไป และไม่อยากจะลืมสิ่งเหล่านี้ ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็นสิ่งที่หลอมรวมความโรแมนติก หลอมรวมความการจัดการอารมณ์ และการเข้าใจอารมณ์ที่ถูกต้อง หลอมรวมการมีมุมมองในแง่ของการตามหาความหมายของชีวิต และมุมมองในแง่ของศิลปะ หลอมรวมความเป็นกวี และมีการพูดถึงเอมิลี่ ดิกคินสัน ซึ่งผมก็อยากอ่านหนังสือของดิกคินสันขึ้นมาเลยนะครับ มีความสนุก มีความแฟนตาซี มีฉากแอคชั่นต่อสู้บางส่วนของในเรื่องด้วย ส่งผลทำให้ระหว่างการอ่านเนี่ยคุณจะได้เพลิดเพลิน คุณจะได้สนุก ในขณะเดียวกันก็มีการสอดแทรกปรัชญาเล็กๆ ที่อยู่ในเนื้อเรื่องด้วย ในหนังสือเนี่ยยังมีการพูดถึงเรื่องราวของการทำลายตัวเองในเนื้อเรื่องด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็น suicide warning นะครับ แต่ว่าสิ่งที่หนังสือต้องการสื่อเนี่ยคือการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ แล้วก็ผมคิดว่าบทสรุปของหนังสือเล่มนี้ที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำร้ายตัวเองเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ เตือนใจเราเหมือนกันครับว่าความหมายของชีวิตเนี่ยคืออะไร และเพราะอะไรเนี่ยเราถึงจะไม่ทำร้ายตัวเองครับ นี่คงเป็นทั้งหมดที่ผมจะสรุปให้กับหนังสือเล่มนี้ครับนับว่าเป็นหนังสือที่น่าอ่าน แล้วก็เป็น fiction อีกหนึ่งเล่มของ Matt Haig จะเป็นแฟนคลับหรือไม่แฟนคลับก็ตามเนี่ยไม่ควรพลาดครับ ทั้งอ่านสนุกเพลิดเพลิน แล้วก็ได้สาระครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยในการพิมพ์ครั้งนี้เป็นของสำนักพิมพ์ Bookscape ราคาที่ปกเนี่ยอยู่ที่ 375 บาท ถ้าใครสนใจตอนนี้ผมคิดว่าสามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำหรือว่าสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ที่สะดวกได้เลยครับ สุดท้ายนี้ถ้าคุณเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ เคยอ่านหนังสือของ Matt Haig มาก่อน หรือว่าชอบคลิปนี้แบ่งปันพูดคุยกันได้ในทางคอมเมนต์ และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ครับในการรีวิวหนังสือเล่มถัดไปของทางช่องเรา ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ